วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox Map ของ Anime Adventures นะครับในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวละครพระเอกนะครับผมในอัปเดตนี้นั่นก็คือลูฟี่นะครับผมในร่าง EVO แล้วนะครับตัวละครนี้นั้นจะเก่งขนาดไหนนะครับแต่ว่าใครยังไม่กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์คนหนึ่งทีครับผมทุกคนไปดูครับว่าเป็นยังไงครับก็ลูฟี่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยลูฟี่นะ น้องเขาทำมาแล้วนะครับนี่ครับเขาจะให้ผมกด EVO เองด้วยนะครับผม ID นี้และสำหรับ ID นี้นะครับผมขอยืมน้องคนนี้มานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ ID มายืมมารีวิวนะครับผมให้ ID ยืมมารีวิวนะครับก็ตัว stat เขานะครับก็จะเป็น S ลบ S โอ้โห A บวก A บวกเดี๋ยว stat สวยมากผมบอกเลยว่า EVO มีโอกาสขึ้นเป็น SS ครับเขาให้ผมมาแบบนี้ผมกด EVO แล้วมันจะดีหรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน ตัวละครอยู่ไหนวะ ลูฟี่นี่ไงฮะไปครับโห stat สวยมากครับ EVO นะครับ โอ้โหนี่ครับผมลูฟี่ เกียร์ 4ไม่ใช่เกียร์ 5โอ้โหผมพูดผิดนะเนี่ยขออภัยด้วยครับแต่ว่าตัวร่าง shiny มันเนี่ยมีเป็นไฟนะเท่มากเลยนะครับก็ มาดู stat ครับ stat potential เขา โอ้โห S S A บวก แล้วก็ S ลบ โอ้โหผมว่านะมันโหนี่คือสุดอยู่อ่ะสุดอยู่นะครับผมและนี่ก็คือลูฟี่นะครับผมที่ผมจะมารีวิวในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเป็นปกคลิปก่อนนะครับแหมกระโดดแบบไม่พักเลยนะลูฟี่ก็สำหรับลูฟี่นะครับที่ผมมีคือเวล100นะครับผมนี่ครับเวล100นะครับ damage อยู่ที่ 12,000 นะครับ 6.4 วิโจมตี1ทีระยะอยู่ที่ 18.5 นะครับทุกคนแล้วก็มีนิสัยคือ Ripper นะครับเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับนี่ครับนี่คือลูฟี่โอเคเดี๋ยวไปดูครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนครับสำหรับลูฟี่นะครับลูฟี่ลืมบอกไปลูฟี่นะได้จากการสุ่มนะครับผมในตู้ปกตินั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่าจะ overpower ขนาดไหนนะฮะ โอเคครับผมทุกคนครับมารีวิวลูฟี่ดีกว่าเวล100นะครับลูฟี่นะครับวางปุ๊บ ตีแอร์เลยไหม คิดว่าคงไม่ตีแอร์เลยนะครับแต่ขออนุญาตเจ้าของ ID นะครับปรับเป็น อัปเกรดด้านซ้ายแล้วกันนะครับจะได้เห็นชัดๆ แอนิเมชันแรกเขานะครับก็ จะเป็นการ ใช้หมัดยางยืดของเขานะครับปกตินะอันนี้คือเกียร์ 4 นะ เกียร์ 4 โอเคยังไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์นะมาอัพขั้นแรกครับ ก็ damage จาก 12,000 นะครับจะเป็น 23,000 นะครับระยะจะเพิ่มมา2นะครับ ต่อมาครับนี่ครับแอนิเมชันใหม่นะครับก็จาก 23,000 จะเป็น 49,000 นะครับแล้วก็จะตีนานขึ้นนะครับระยะเพิ่ม1แอนิเมชันใหม่นี่ไงปุ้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 ง แบบนี้แอนิเมชันสวย ปุ้ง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 เฮ้ย multi hit ด้วย3ฮิตนะครับทุกคน3ฮิต3ฮิต 3 hit 3 hit ใช่ผมว่านะ3ฮิตเดี๋ยวขออนุญาตดูเอาใกล้ๆดิ1 2 3ใช่4เอ้ย4ฮิตเลยเหรอ เดี๋ยว ตรงนี้นะ4ฮิตทุกคนโอ้โหลูฟี่ โอ้ my god ขั้นต่อมาครับจาก 49,000 ครับเป็น 57,000 นะครับระยะเพิ่ม2ครับ จาก 57,000 นะครับเป็น 78,000 นะครับระยะเพิ่ม3นะครับ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับคองแกตเตอริงนะครับก็คือรัวๆปืนนั่นแหละรัวๆมือไปนะครับจาก 78,000 เป็น 107,000 นะครับระยะเนี่ยเพิ่มมา1ครับ ตีเท่าเดิมนะฮะ นี่ฮะโอ้เราลูฟี่ ตีแอร์ไหม ไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์ นะครับขั้นที่6ครับจาก 100,000 นะครับผม 7,000 นะครับจะเป็น 115,000 นะครับตีเร็วขึ้นนะครับเป็น7วินะครับระยะเพิ่ม2แล้วก็ขั้นที่7นะครับจาก 115,000 จะเป็น 130,000 ครับระยะเพิ่มมา2ครับ แล้วก็ ขั้นที่8ครับแอนิเมชันใหม่ครับ King Kong Gun นะครับจาก 130,000 จะเป็น 150,000 แล้วก็จะตีช้าขึ้นนะครับจะเป็น 7.3 วินะครับระยะเพิ่มมา2นะครับ โอเคดูตีแอร์ไหมตีแอร์ ตีแอร์ตีแอร์ผมเห็น นี่ไง flying มี flying แปลว่าตีแอร์นะครับ โอ้โห สุดยอด ก็ตีเหมือนเดิมปะกี่ hit hit เดียวเหรอเป็นฮิตเดียวเหรอเป็นฮิตเดียวแล้วเหรอ นี่นะครับจากโล่3กับ4จะเป็น ฮิตเดียวครับนะครับขั้นที่8ตีฮิตเดียวนะครับ ต่อมาครับ 150,000 นะครับจะเป็น 180,000 นะครับระยะเพิ่มมา2ครับใช้เงิน 10,000 แล้วก็ขั้นที่9ครับขั้นที่10นะครับขออภัยอันนี้ 180,000 นะครับจะเป็น 214,000 นะครับก็จะตีเร็วขึ้นเป็น7วิแล้วกันปัดกลมๆเป็น7วินะครับแล้วก็ระยะเพิ่มมา3ครับ อ่ะ อัปเกรดทั้งหมดมี10ขั้นนะครับ อัพตันนะครับลูฟี่เวล100นะครับนิสัยเป็น Ripper นะครับ damage นะครับจะอยู่ที่ 214,000 นะครับ7วิโจมตี1ทีระยะ38ตัว circle เรียกได้ว่ากว้างนะครับผมเหมือนโบลอสอยู่นะเนี่ย นะครับแต่ว่าโจมตีฮิตเดียวนะครับตีแอร์นะครับตีแอร์ตีแอร์ด้วยนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นกายภาพนะครับ ตีแอร์นะครับก็คือกระโดดขึ้นไปแล้วเอาหมัดตุ้มลงมานะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ตุ้มมันไม่มีนะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเอฟเฟกต์มันจะค่อยๆง่อยๆนิดหนึ่งแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครเปิดเอฟเฟกต์หรอกนะครับ ลูฟี่นะครับวางได้ทั้งหมดประมาณ โอ้วางได้4ตัวเลยนะครับพระเอกของเรา นะครับ DY เนี่ยคุ้มมากครับใครได้ DY เนี่ยผมยินดีกับทุกคนมากเลยผมบอกเลยว่า DY เนี่ยคุ้มมากๆนะครับสำหรับตัวละครนี้เพราะว่าได้ตีเร็วได้ระยะด้วยนะครับแล้วก็ได้ damage ด้วยนะครับและแถมวางได้4ตัวนะครับซึ่งมันดีกว่า unique แน่ๆนะครับถ้าได้ DY นะเรียกได้ว่าคุ้มครับแต่ว่าตัวลูฟี่เนี่ยอัพค่อนข้างเยอะนะครับคือ10ขั้นเลยทีเดียวนะครับแต่ผมมองว่าเป็นกายภาพไฮบริดที่โอเคอยู่นะครับผมให้นะครับผมสัก8เต็ม10แล้วกันนะครับผมว่าก็ดีนะฮะแต่ว่าผมว่ามัน เรียกได้ว่า damage มันน่าจะเยอะกว่านี้นิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นนิสัยดีๆดาบดีๆเขาเรียกอะไร item ใส่ดีๆผมว่ามันน่าจะแรงกว่านี้นะครับโอเคถ้า buff นะครับผมนะครับถ้า buff เป็นของคอนเสิร์ตไอดอลนะครับ 15% นะครับ damage อยู่ที่ 240,000 ครับทุกคนอย่างที่บอกเขาตีมันตีทีเดียวนะครับแต่ว่าวางได้4ตัวเนี่ยเรียกได้ว่าก็โอเคนะครับทุกคนแล้วก็ใครคิดเห็นยังไงกับตัวละครลูฟี่นะครับที่เป็นพระเอกในอัปเดตนี้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าคุ้มค่าต่อการทำไหมนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันก็ดีนะครับถ้าคุณไม่มีกายภาพที่เป็นไฮบริดดีๆนะครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีเหมือนกันนะครับระยะก็ค่อนข้างสวยนะครับระยะ38นะครับตัว circle ก็ใช้ได้ทีเดียวนะครับตีเร็วด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ